ข่าวดีดี
กับพี่คำรณ
ตอนม.ราชภัฏเชียงใหม่รุกเรื่องฝุ่น PM 2.5 จับมือเกาหลีใช้ดาวเทียมตั้งรับติดตามแล้วเนอะ <laughs> จะบอกฮือ
ที่ทำอยู่นี้
เพื่อรุกรับกับปัญหา
ไม่อยากจากเหนือ เที่ยวแล้วไม่เบื่อเลยนะ ใครได้ไป
ตามปรัชญาที่ว่า
การศึกษาเป็นหัวใจของการพัฒนาท้องถิ่น
การศึกษาเป็นหัวใจของการพัฒนาท้องถิ่น
ลงนามบันทึกตกลงความร่วมมือกันแล้วระหว่างมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่กับสถาบันวิจัยสิ่งแวดล้อมแห่งชาติของเกาหลีหรือ NIER เรื่องปัญหาของฝุ่นพิษ PM 2.5 ที่กำลังจะเกิดขึ้นในไม่ช้านี้
แลกเปลี่ยนกันทางด้านองค์ความรู้ที่เรื่องเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมโดยเฉพาะยิ่งเรื่องของมลพิษทางอากาศนะครับมีการทำวิจัยร่วมกันนะครับมีการจัดประชุมสัมมนาแล้วก็อาจจะมีการแลกเปลี่ยนนักศึกษาเพื่อให้เกิดการเรียนรู้ทำความร่วมมือกันอย่างใกล้ชิดครับ
เป็นการใช้ระบบดาวเทียมเข้ามาติดตามถึง 3 ที่ทั่วไทย
Environment satellite in February 2020 for the first time in the world.
เพราะปีที่แล้วเชียงใหม่ของเรามีปัญหาฝุ่นพิษติดเบอร์ต้นๆของโลก
มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่มีนักวิชาการมีนักวิจัยที่มีศักยภาพที่จะทำงานในด้านนี้จึงได้มีการจัดตั้งศูนย์แอโรเทคขึ้นเพื่อขับเคลื่อนงานเรื่องนี้อย่างจริงจังภายใต้ยุทธศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏเพื่อการพัฒนาท้องถิ่น
ม.ราชภัฏเชียงใหม่จึงเป็นอีกแขนขาด้านวิชาการของรัฐบาล
เรื่องของหมอกควันเฮาได้มีการร่วมมือประสานงานกับเพื่อนบ้านไทยเฮาปัญหาหมอกควันข้ามแดนคาดหวังจะได้รับการร่วมมือกันจะได้พัฒนาปัญหาหรือว่าแก้ไขปัญหาหมอกควันร่วมกันเพื่อให้ หาทางออกที่ดีที่สุดและให้มันยืนยงเจ้า
ด้วยความมุ่งมั่นที่จะช่วยเหลือผู้คนในท้องถิ่น
ศูนย์ Aerotech เราเป็นหน่วยงานจัดตั้งขึ้นอยู่ภายใต้มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ อาสาเป็นส่วนหนึ่งในสังคม เพื่อที่จะมาช่วยบรรเทาแก้ไขปัญหาฝุ่นควัน PM 2.5 ในจังหวัดเชียงใหม่
ทั้งหมดที่ทำไป
เพื่อคนไทยทั้งประเทศ
สรุปให้ดีๆจะอี้จะอี้ว่าการทำงานเชิงรุกเช่นนี้อย่างน้อยก็สร้างความอุ่นใจให้กับชาวบ้านได้ขอรับ
จากใจของ
มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่
สิ่งแวดล้อมเราต้องถนอมกันนาน้องพี่ชีวิตจะดี สิ่งแวดล้อมนี้ต้องดีด้วยนะ ข่าวดีๆกับพี่คำรณทำงานดีมี connection สูงต้องยกให้เขาละม.ราชภัฏเจียงใหม่เนอะ <laughs> จะบอกฮือสิ่งแวดล้อมเราต้องถนอมกันนาน้องพี่ชีวิตจะดี